วันนี้มีอะไรจะประชาสัมพันธ์ให้กับ คณะศิษย์ ที่อยู่ณที่ต่างๆนะ
ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องดีๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ป้ายปฏิจจสมุปปาโทนะคะ ก็เป็นช่วงที่ เตรียมเอกสารต่างๆนานาเพื่อที่จะ ทำการสั่งซื้อค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเป็นรูปธรรมมากขึ้นตาก็จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในด้านของการเอกสาร
เตรียมเอกสารเนาะที่รู้สึกว่าจะไป
นะคะ ค่ะ
ลงทะเบียนอะไรนะ
ค่ะ
ไว้กับทาง
ก็เดี๋ยวค่อยแจ้งเรื่อยๆอะค่ะ อันนี้ก็ แต่ว่าหนีไม่พ้นตอนนี้คือทั้งวันเลยค่ะ พระอาจารย์ตั้งแต่เช้าจดประมาณสักทุ่มสองทุ่มก็จะมี คณะศิษย์ทั่วโลกทั่วประเทศเราเนี่ยค่ะ ก็จะโทรมาถามเกี่ยวกับเรื่องกฐิน ค่ะ ก็ มีสื่อสารออกไปก็คือเมื่อวันอาทิตย์ค่ะ พระอาจารย์ก็ มีบรรดาลูกศิษย์นะคะ ที่ได้มาปรนนากันที่จะ ถวายงานพระอาจารย์และคณะสงฆ์นะคะ ในวันกฐิน ก็ตาก็ได้มีทำคลิปสื่อสารออกไปให้ได้เห็นกัน นะคะ การกระทำที่งดงามได้มาปรนนาด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ พระอาจารย์ก็จะได้เห็นหน้าทุกท่านในการปรนนาด้วยนะคะค่ะ อันนั้นก็เรียบร้อยดีอะค่ะ ก็จะได้ทราบเห็นหน้าเห็นตากันใครจะทำ
ก็แบ่งงานแบ่งอะไรกันไปทำเรียบร้อย
ใช่พระอาจารย์ก็ใช่ค่ะ พระอาจารย์ก็เมตตา กำหนดหน้าที่ให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ปิติกันทั่วหน้าอนุโมทนากับพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ บางท่านก็มาไกลๆเลยค่ะ กลุ่มพี่แป๊ดก็มาจากทางใต้กันเลย อย่างเงี้ยค่ะ ก็อนุโมทนากับทุกท่านค่ะ แล้วก็ พอดีว่าเนื่องจากเหตุในการคำถามต่างๆเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยตาก็จะได้มีกราบเรียนพระอาจารย์ ในทุกวันนะคะว่าวันนี้ส่วนใหญ่ คนจะถามอะไรหรือว่ามีสงสัยอะไร อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ส่วนใหญ่ก็จะสงสัยในการพิธีการ ว่ามากี่โมง แล้วจะหยิบผ้ายังไงผ้าเป็นแบบไหน ซึ่งเราก็มีความเข้าใจได้ว่าผู้ใหม่ก็คงจะเยอะ ก็เลยกราบขออนุญาตพระอาจารย์ ทำ เป็นลำดับกำหนดการนะคะ ให้น้องเอทำขึ้นมา อาจารย์จะเมตตา แต่ก็ส่งถวายพระอาจารย์ ค่ะ
เดี๋ยวให้ทาง OB ขึ้นก็ได้บ้างเนาะ มีไหม ลองให้ดู ลำดับกำหนดการของ การประชาสัมพันธ์
ค่ะเวลามาจะได้ทราบ
งานกฐิน
พิธีร่วมถวายผ้ากฐินประจำปี 2564 ในวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะ พบกันที่กูตาคารศาลาวัดนาป่าพง เริ่มเข้างานได้ตั้งแต่ตี 4เป็นต้นไปนะคะ ทุกท่านสามารถนำรถเข้าทางประตู 3 และประตู 4 เพื่อจอดรถได้ที่ลานกูตาคารศาลาค่ะ จุดที่ 1 คือจุดคัดกรองนะคะ ผ่านจุดคัดกรองมาจุดที่ 2 ทุกท่านจะเห็นกองผ้าที่ได้เตรียมไว้ หยิบผ้าท่านละ 1 ชิ้น หากท่านใดสะดวกจาคะหน้างาน จุดนี้เรามีเตรียมไว้ให้นะคะ จุดที่ 3 ดึงแผ่นคำกล่าวถวายผ้ากฐินออกนะคะ นำผ้าไปวางที่โต๊ะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก แล้วเลือกหาที่นั่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ประมาณ 7 โมงเช้า ร่วมฟังพระอาจารย์คึกฤทธิ์แสดงธรรมพระพุทธวจนะ และเข้าสู่พิธีการถวายผ้ากฐินประจำปี 2564 ค่ะ เสร็จพิธีถวายผ้ากฐินเวลาประมาณ 9:30 น.ค่ะ ปีนี้พระอาจารย์คึกฤทธิ์เมตตามอบสื่อธรรมะท่านละ 1 เล่ม พร้อมกับแผ่นปฏิจจสมุปปาโทในแบบสุขตะวินโย เป็นครั้งแรกในงานกฐินปีนี้ 2564 อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ แล้วพบกันค่ะ
ก็ลำดับง่ายๆเนาะ
ค่ะพระอาจารย์
สามขั้นตอนหลักๆ
ค่ะ บางท่านนึกภาพไม่ออกอะค่ะแล้วก็ถามมาเยอะมากเลยก็จะได้ เห็นภาพมาค่ะ นะคะ ก็หลักๆก็จะเป็นในส่วน ที่โทรมาก็จะแบบ มาไม่ได้ แล้วกระทำจาคะได้เลยไหม หรือจะให้ทำแบบไหนอย่างไร อย่างเงี้ยค่ะตาก็ได้แจ้งไปกับทุกท่านที่ประสานมาแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยนะคะว่า สำหรับ วัดนาป่าพงนะคะก็มีเบอร์บัญชีที่ตาก็ได้ให้ไว้อยู่แล้วอันนี้สามารถจาคะได้ สำหรับกฐินด้วยและทุกกรณีเลยค่ะ นะคะเพียงแค่ แจ้งเจตนามาแต่ถ้าไม่สะดวกแจ้งเจตนาก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละท่านเองนะคะ ก็แจ้งเจตนามาตาก็จะนำกราบเรียนพระอาจารย์ให้ทุกๆจาคะ จะได้สมเจตนาว่าเราตั้งใจจะจาคะอะไร ค่ะก็สำหรับกฐินก็จาคะเบอร์บัญชีที่ได้ให้ไว้นะคะ ก็ 318-2-461-756 เบอร์นี้เท่านั้นนะคะค่ะแล้วก็ได้กราบเรียนพระอาจารย์คึกฤทธิ์ให้กับเจตนาถวายผ้าร่วมกันนะคะ ส่วนท่านที่ไม่สะดวกมาในวันงานนะคะคอยรับชมอยู่ทางบ้าน นะคะตามเวลาที่ตาได้แจ้งไว้เนาะแล้วก็ สัญญาณภาพที่จะถ่ายทอดออกไปก็ติดตามได้ทาง Facebook และ YouTube พุทธวจนะเรียวเท่านั้นนะคะเราจะส่งสัญญาณภาพไปให้ แล้วก็ตั้งจิตพร้อมกัน นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะพระอาจารย์
แล้วตอนถวายผ้าเราก็จะ รอสัญญาณ นะ ให้พร้อมๆกันทั้งหมด
ค่ะค่ะ
ทั้งใน ศาลากูตาคารศาลาแล้วก็กับ ผู้รับชมทางบ้านเนาะจะได้ถวาย
ค่ะ
ผ้ากฐินพร้อมๆกันทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะ สัญญาณก็คงดีเลย์เล็กน้อยเราก็เผื่อดีเลย์ไว้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะ แล้วก็จะรอกันนิดนึงนะ
ค่ะ
พอกล่าว ถวายเสร็จแล้วพร้อมที่จะยกถวายนะพวก เจ้าที่ทอดผ้าก็เดินมาแล้วก็พอ ก่อนจะถึงเราก็จะ ชะลอแล้วก็หยุดนิดนึงนะเพื่อให้พักพร้อมกันแล้วก็ค่อยยกถวายพร้อมๆกันนะ
ค่ะ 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 ก็จะพยายามเอื้อเฟื้อให้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุดค่ะเพราะว่าเข้าใจสถานการณ์แบบนี้
อืมอืม อืม
ค่ะ
อืม
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
อืม
ค่ะ
นะ ของทางวัดนี่ก็เราก็ได้ลงทะเบียนไว้กับทางสรรพากร นะ เป็นหน่วยรับบริจาคแล้ว นะ
ค่ะ
ดังนั้นผู้ที่ กระทำจาคะมา ในทางบัญชีวัดเนี่ยก็สามารถที่จะ เป็นอะไรอ่ะ คือไม่ต้องขอใบอนุโมทนา ก็สามารถที่จะไปลดหย่อนภาษีได้เลย
ค่ะ
นะเพราะทาง สรรพากรก็จะมีข้อมูลของ พวกเรานะ
ค่ะ
ทั้งหมดนะถ้าเรา ได้โอนเข้ามาที่ทางบัญชีที่วัดนาป่าพง
ค่ะ
นะ อย่างนี้ นี่ก็เพิ่งทำเสร็จเมื่อไม่นาน <laughs> ก็เลยอัปเดตข้อมูลให้ได้ทราบนะ
ค่ะ
ก็การ ความสะดวกในการ จาคะเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาขึ้นไปอีก ถ้า ไม่แน่กฐินนี้ถ้าทันนะ อาจจะมีวิธีหรือว่าระบบในการบริจาคที่สะดวกรวดเร็วขึ้นมากกว่าเดิมเพิ่มเติมขึ้นอีกก็ได้นะ เมื่อคืนก็ได้อะไรอ่ะ ตรวจเรื่องของแผ่นปฏิจจสมุปปาโทที่เป็น
ค่ะ
แผ่นพับนะ
ค่ะ
ที่จะแจกในงานนะก็ลงตัวละ แล้วก็เตรียมสั่งพิมพ์ นะ ก็คงจะพิมพ์สัก กะว่าสัก 3-4 หมื่นแผ่นนะ เพราะแจกในงานก็น่าจะเกือบหมดนะ แล้วก็เผื่อเอาไว้แจกหลังจากงานด้วยนะ อันนี้ก็จะ นั่งดูกัน หลายรอบเหมือนกันแล้วก็ เพียงแค่แผ่นเดียวเนี่ยน่าจะ มีรายละเอียดอะไรที่ค่อนข้างเยอะนะ ก็ได้ประโยชน์
ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากนะคะความเมตตาพระอาจารย์แล้วก็คณะสงฆ์นะคะ แต่ก็ได้ส่งภาพสื่อสารไปเพราะน้องอ้นก็ส่งให้ กว่าจะเสร็จบางวันก็มืดค่ะ
ก็ช่วยกันดูช่วยกันทำเนาะ จะได้ความสมบูรณ์ขึ้นมา แล้วก็ลักษณะของคำก็เป็นสุคตวินิโยนะคือ เป็นระเบียบแห่งถ้อยคำของพระตถาคตนะ ซึ่งมีผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถเรียงลำดับ ถ้อยคำต่างๆเนี่ยได้นะอย่างไม่มีข้อผิด แล้วก็เรียงร้อยถูกต้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะ นี่ก็จะเห็นว่าเป็น คุณสมบัติพิเศษเลยของความเป็นศาสดา ที่ไม่มีในสาวก ดังนั้นก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมพระศาสดาเนี่ยทรง ชี้ชวนชักนำแล้วก็บอก ให้บรรดาสาวกทั้งหลายเนี่ยศึกษาในคำของพระองค์ เพื่อที่จะ ให้ เราได้สิ่งที่ถูกต้องและไม่มีข้อผิดเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ เป็นคำที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์นะ แล้วเดี๋ยวข้อธรรมต่างๆก็จะ มีในช่วงวันเสาร์อาทิตย์อีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้ก็ งาน ก่อสร้างก็ดำเนินกันไปเรื่อยๆนะตอกเข็มเสร็จเรียบร้อยเตรียมทำฐานรากนะ แล้วก็พอฐานรากเสร็จ ก็เตรียมขึ้นอาคาร อาคารนี้คงจะยกสูงนิดนึง นะ เพื่อ ในอนาคตเผื่อ ถมที่เผื่อน้ำท่วมเผื่ออะไรต่ออะไรนะ อาคารช่วงหลังๆนี้จะยกสูงหมด นะ ก็เมื่อเช้าก็มีโยมถามเรื่องของรั้วมา รั้ววัดเราก็เสร็จไป3ด้านละ นะ ก็เหลือด้านที่4นะทางด้านทิศเหนือ ยาวกิโลหนึ่ง ก็เหลือด้านเดียว เดี๋ยวเหตุปัจจัยพอเราก็ทำต่ออีกด้านหนึ่งด้านทิศเหนือ นะทำไป เรื่อยๆ น้ำตอนนี้ก็ นะทราบว่าน้ำกำลังไหลลงมาจากทางเหนือ จะท่วมหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบแต่คิดว่าคงจะยังไม่ท่วมเราก็เตรียมปล่อยน้ำออกจากทางวัด พอไปดูระดับน้ำนะ ทาง ผู้ที่สังเกตเฝ้าอยู่ตรงท้ายวัดก็แจ้งมานะ ว่าระดับน้ำภายนอกเนี่ยต่ำ กว่า ข้างในละก็จะปล่อยข้างในออกเพื่อเตรียมรับฝนที่จะมาอีกนะ ในช่วงท้ายๆฤดู วันกฐินก็คงจะ ดูกันอีกทีว่า อากาศจะเป็นอย่างไรนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะครึ้มๆพอดี นะ ได้มีเมฆมาบังไม่ให้ร้อนมาก กูตาคลศาลาก็ ปรับปรุงใกล้เสร็จละเหลือมุงจากละ นะ เสริมเหล็กเสริมอะไรเรียบร้อยหมดละ ก็ มุงจากเสร็จก็ จะทำครอบกระจก มาครอบ ตัวโต๊ะหมู่บูชา นะ แล้วก็จะเอาพระธรรมภาพพุทธเจ้าใส่บาตรจีวรใส่ นะแล้วก็จัด ศาลาทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยก็ น่าจะเสร็จละนะ มีอะไรเพิ่มเติมอีก นะ
ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ
นะ ถ้างั้นก็ประชาสัมพันธ์ ความคืบหน้ากันเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เสาร์อาทิตย์อีกนะ ถ้ามีข้อธรรม เพิ่มเติมใหม่ๆ นะ ก็จะเอามาแจ้งให้ทราบแต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะ อยากจะทบทวนเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตากันให้แน่นๆแล้วก็บ่อยๆเพราะเป็นปฏิปทาที่สำคัญแล้วพระเจ้าก็ทรง พูดซ้ำพูดบ่อย นะสอนบ่อยๆหลายๆแง่มุม ด้วย เรื่องของประเด็นเดียว นะคือเรื่องอนิจจังเรื่องทุกขังเรื่องอนัตตาเพราะเป็น บทธรรมที่จะทำให้ก้าวข้ามความเป็นปุถุชนภูมิ นะ ซึ่งถ้าคนเข้าใจแล้วก็ เห็น ปฏิบัติตามเนี่ยก็สามารถทำตนเองให้ก้าวข้ามพ้นจากความเป็นปุถุชนได้ ดังนั้นข้อธรรมเนี้ยจะเป็นข้อธรรมที่มี มากที่สุด ใน คำสอนของพระพุทธองค์ คำสอนเกี่ยวกับอนิจจังเกี่ยวกับทุกขังเกี่ยวกับอนัตตา เป็นเรื่องของอริยสัจสี่เรื่องของทุกขสัจ สำหรับวันนี้ก็คงฝากข้อธรรมไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ขออนุโมทนากับ พวกเราทุกคนที่ ได้มา ประพฤติธรรมธรรมจริยายะ ได้มาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะ ได้มาสร้างกุศลกุศลกริยายะ ได้มาทำบุญปุญญกริยายะ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไปแล้วทุกประการ และได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เดี๋ยวเรามากราบลาพระเจ้าพร้อมกัน ต่อไปคณะสงฆ์ก็จะทำสามีจิกรรมต่อกัน ลำดับถัดไปก็ให้ อุบาสกอุบาสิกานะกระทำสามีจิกรรมต่อคณะสงฆ์อันเป็นไปตามหลักของกุลเชษฐาปจายนธรรม ความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำ